ทุกท่านมาดูบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำคณะนกยูงทองนะครับพี่น้องครับ หมอลำนกยูงทองครับทำการแสดงอยู่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket งานฟรีนะครับพี่น้องครับเป็นบุญกฐินนะครับ งานบุญกฐินบ่ได้บ่ได้เสียเงินจักบาทเลยนะครับพี่น้องครับบ่ได้เสียเงินจักบาทเลยครับ ชมฟรีนะครับพี่น้องครับเพิ่นล้อมสังกะสีไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องแต่บ่ได้เก็บเงินนะครับ นี่ครับมีสังกะสี ล้อมไว้นะครับสังกะสีล้อมไว้แต่บ่ได้เก็บเงินนะครับเป็นงานฟรีเลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาม่วนมาซื่นนำกันนี่มาอำเภอบึงบูรพ์เด้อพี่น้องตรงดิ่งมายังโรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์เลยครับงานนี่ฟรีครับงานฟรีหมอลำคณะนกยูงทอง เป็นหมอลำมาจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเด้อครับพี่น้องครับหมอลำนกยูงทองเนี่ยครับหมอลำจากอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ทันได้ต่อไฟมากะสิมืดๆแน่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับ โอ้แฟนครับแฟนเพลงของชาวบึงบูรพ์เพิ่นก็มาหลายอยู่ครับพี่น้องครับนี่เพิ่นมาจองไว้แล้วครับพี่น้องครับนี่เบิ่ง เสื้อเบิ่งสาดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่งานนะครับเป็น งานบุญกฐินมีหมอลำคณะใหญ่นะครับ นกยูงทองครับพี่น้องครับหมอลำนกยูงทองวันนี้ฟรีนะครับวันนี้ฟรีครับ วันนี้ฟรีเลยนะครับวันนี้ หมอลำนกยูงทองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลำโพงเพิ่นฟัง นกยูงทองนี่เป็นหมอลำมาจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเด้อครับพี่น้องครับ ลำโพงเพิ่นนะครับพี่น้องครับ อ่าฟังละ แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ฟังละยี่สิบสี่ใบเลยนะครับพี่น้องครับนี่ ลำโพง ฟังละยี่สิบสี่ใบนะครับพี่น้องครับ ฝั่งละยี่สิบใบนะครับลำโพงเพิ่น ก็ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องครับ ฝั่งละยี่สิบใบครับนกยูงทอง หมอลำจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตั้งเวทีกันอยู่ยังบ่ทันแล้วนะครับพี่น้องครับฟ้าก็ เริ่มมืดแล้วครับพี่น้องครับฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับลำโพงเพิ่น ลำโพง ฟังละยี่สิบสี่ตู้นะครับพี่น้องครับ นกยูงทองงานฟรีนะครับ งานฟรีครับพี่น้องครับบ่ได้เก็บบัตรนะครับมื้อนี้ เป็นแค่ล้อมสังกะสีไว้ซื่อๆเด้อครับพี่น้องแค่บ่ได้เก็บบัตรนะครับมื้อนี้ เวทีคาดว่าก็น่าสิสวยนะครับน่าสิงามนะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ผมว่าคงจะสวยล่ะก็คงจะงามอยู่นะครับพี่น้องครับ หมอลำนกยูงทอง คุณที่รักที่รอคงไม่พอแค่นี้อยู่ที่ไหนเพิ่นว่าอยู่ที่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket นะครับค่ำคืนนี้ หมอลำนกยูงทองทำการแสดงที่ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket สถานที่ก็คือโรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์นะครับงานฟรีนะครับ คุณสุวรรณีแซ่จึงถามว่าอยู่ที่ไหนคะอยู่โรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket นะครับงานฟรีนะครับงานคืนนี้ หมอลำนกยูงทองครับโอ้ สวยแล้วครับพี่น้องครับ ที่เริ่มสวยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้เริ่มสวยแล้วครับเวทีครับพี่น้องครับสวยงามครับ หมอลำนกยูงทองนะครับนกยูงทองหมอลำจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น แสดงคืนนี้นะครับคืนวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่แสดงโรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket นะครับพี่น้องครับ โอ้บุญครับ นกยูงทองนะครับสมกับชื่อคณะเพิ่นนะครับ ฉากเพิ่นนะครับเป็นรูปนกยูงนะครับอย่างสวยเลยนะครับพี่น้องครับเป็นรูปนกยูง สวยงามมากๆครับ สวยงามครับสวัสดีทั้งยี่สิบเจ็ดท่านยี่สิบแปดท่านนะครับที่กำลัง รับชมการไลฟ์นะครับการไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมครับการไลฟ์นะครับจากอำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket ครับ คืนนี้หมอลำคณะนกยูงทองทำการแสดงอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket ครับ โรงเรียนอนุบาลนี่ก็อยู่หลังตลาดเด้อครับหลังตลาดอำเภอบึงบูรพ์ครับพี่น้องครับ งานฟรีนะครับไม่ได้เก็บบัตรนะครับ คืนนี้ฟรีเลยไม่ได้เก็บบัตรสักบาทนะครับ งานฟรีนะครับพี่น้องครับเวทีสวยมากค่ะเพิ่นว่าพี่จ๋าประคอง พี่จ๋าประคองใจครับสวยครับเวทีสวยนะครับ นี่ครับฉากเพิ่นเวทีเพิ่นสวยนะครับนกยูงทองนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีอยู่ครับ งานฟรีครับแต่ล้อมสังกะสีไว้เฉยๆนะครับไม่ได้เก็บตังค์นะครับวันนี้งานฟรีครับคืนนี้ คืนวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับงานฟรีเลยครับคืนนี้ นี่ครับแฟนคลับเพิ่นก็มาแล้วครับพี่น้อง เสื้อสาดก็มาเต็มแล้วครับ พี่จ๋าประคองใจล่ำมวนแทเดอร์นกยูงทองบ้านข่อยเคยจ้างอยู่เพิ่นว่าแม่นบ่ครับล่ำมวนแม่นบ่ครับ อยู่บ้านใดเนาะครับคุณพี่จ๋าประคองใจเนี่ยเพิ่นบอกว่า บ้านเคยเพิ่นนี่เคยจ้างนกยูงทองไปนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีอยู่ครับพี่น้องครับ หมอลำนกยูงทองครับพี่น้อง คืนนี้คืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสดงอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket อยู่หลังตลาดนั่นเองนะครับพี่น้องครับ อยู่หลังตลาดอำเภอบึงบูรพ์เด้อครับ นี่ครับโอ้ฉากเวทีเพิ่นนี่สวยครับ สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับ อือได้ยินเสียงคุณแม่เพิ่นว่าสองทุ่มใส่โหลดเพิ่นว่า เพิ่นเสียลำแต่แต่แต่หัวค่ำเลยตัวนี่ อ่าสิบ่ตกดอกเนาะ
งามบ่งามบ่งามบ่มอกำลังไปนั่น
เออโอ้เพิ่นปล่อยบ่ครับนี่ โอ้งามงามเนาะงานบุญกฐินแม่นบ่ครับนี่ บุญกฐินของอำเภอบึงบูรหรือว่าบุญกฐินของเจ้าภาพส่วนตัว บ่ โอ้เอาสถานที่มันบ่กว้างเลยเอามาลงหม่องนี้ซื่อๆบ่ครับโอ้งานบุญกฐินงานใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้างานไง
โอ้กฐินส่วนตัวจ้างหมอลำให้ชมฟรีเลยเนาะครับเนาะนกยูงทองอาโทษเด้อครับเด้ออันจ้างเพิ่นเว้าเรื่องราคาให้ฟังในเพิ่นจ้างเพิ่นเท่าใดนกยูงทอง
ราคานี่หนูบ่ฮู้เด้อค่ะเพิ่นว่าสองแสน
ว่า
สองแสนกว่านี่แหละ
ประมาณสองแสนกว่า
สองแสนเจ็ด ประมาณ
อ๋อประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นว่าเนาะโอ้โอ้สวยงามครับพี่น้องครับพุ่นเพิ่นปล่อยขึ้นไปแล้ว เขาเอิ้นว่าโคมบ่ครับเนี่ย โอ้
เจ้าภาพไม่ได้ค่ะ
บ่เจ้าภาพเพิ่นปล่อยขึ้นบ่ครับนั่น
จ้าจ้า
โอ้เจ้าภาพเพิ่นปล่อยขึ้นอย่างงามเลยครับพี่น้องครับพุ่น งานบุญกฐินส่วนโตนะครับ พี่น้องครับ บุญกฐินของทางประชาชนหรือว่าชาวบ้านอยู่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ เพิ่นก็เลยจ้างหมอลำมานะครับ พี่น้องครับคณะ อ่านกยูงทองนี่แหละครับ พี่น้องครับเพิ่นบอกว่า สองแสนกว่าบาทนะครับจ้างมา แสดงอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ หมอลำคณะนกยูงทองครับ พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีอยู่น่าสิได้จักประมาณ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ พี่น้องครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ พี่น้อง โอ้เวทีเพิ่นงามตัวละพี่น้องนกยูงนะครับ นกยูงทองนะครับ ชมฟรีเลยเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ชมฟรีครับ ไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ บุญกฐินครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เสื้อสาดก็มาแบบเต็มๆแล้วครับ พี่น้องครับ อุ้ย เดี๋ยวผมสิย่างไปทั้งพี่แล้วครับ พี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกท่านออกไปเบิ่ง พ่อค้าแม่ค้าขายของเนาะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เบิ่งเวที เบิ่งการตั้งเวทีไปก่อนนะครับ พี่น้องครับนะ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างไปชม หม่องควบคุมเครื่องเสียงเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ หม่องควบคุมเครื่องเสียงของหมอลำนกยูงทอง เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ เอ่ออยู่ที่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่สถานที่แสดง โรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พระพงศักดิ์ พระพงศักดิ์เพิ่นบอกว่าเจริญพรแอดมินโอนมัสการครับ หลวงพ่อนมัสการนะครับ หลวงพี่ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องเสียงเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ทำการแสดงอยู่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องนี่แหละครับเครื่องเสียง สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่บึงบูรพ์พรุ่งนี้ไปไหนนะครับพรุ่งนี้ อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเนาะ โอ้ไปไกลเติบตัวไหนจากศรีสะเกษไปห้วยแถลงเลยเพิ่นว่ามืออื่น นี่ครับ ระบบเครื่องเสียงระบบควบคุม เสียงของเพิ่นนะครับ หมอลำนกยูงทอง จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแม่นบ่ครับ หมอลำจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับตัวควบคุม เครื่องเสียงเพิ่นอยู่ทั้งพุ่นนะครับ พี่น้องครับ โอ้เวทีเพิ่นนี่ก็ยิ่งใหญ่คือกันนะครับ พี่น้องครับสวยงามนะครับ พี่น้อง เพิ่นครับ เวทีของนกยูงทองเพิ่นก็โอ้ถือว่าสวยงามคือกันเด้อครับ พี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวผมสิพาทุกท่าน ย่างออกไปชมบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้าขายของ มื้อแลงฟรีนะครับ นกยูงทองอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อืมเพิ่นทดสอบเสียงเหรอพี่น้อง อ่าโอ้พ่อค้าแม่ค้าก็มาหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างเบิ่ง การค้าการขายนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่ามีของหลายอยู่ครับพี่น้องครับ มีของกินนะครับ ของกินอาหารการกิน น้ำดื่มของขายก็พอสมควรครับพี่น้องครับ โอ้ปลาหมึกเป็นตาแซ่บเว้ยร้าน อ่ะเอาละครับทั้ง YouTube นะครับพี่น้องครับก็สิยุตินะครับ